ทหารไทยตั้งฐานล้อมพร้อมบุกปอยเปตสะพัดหน่วยรบพิเศษเขมรเตรียมสั่งรบรูปแบบโดรนกองโจรเลียนแบบโมเดลพม่า เขมรแอบถ่ายทหารไทยจากฝั่งปอยเปตถึงกับผวาที่ฐานทหารไทยตั้งฐานประชิดชายแดนและกระจายกำลังทั่วพื้นที่เหลือเพียงรอคำสั่งบุกเท่านั้นขณะภายในกองทัพกัมพูชาเตรียมซื้อโดรนล็อตใหญ่ไว้สู้กับกองโจร หลังจากเมื่อช่วงของวันที่ 24 พฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะคะทางแหล่งข่าวทหารของกองทัพภาคที่ 2 ได้เปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวชายแดนไทยกัมพูชาว่ามีการตรวจพบค่ะว่าฝ่ายกัมพูชามีการใช้ประโยชน์จากอาคารบ่อนคาสิโนตามแนวชายแดนหลายจุดตามจุดผ่านแดนเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารเพราะอาคารคาสิโนเป็นคอนกรีตแข็งแรงจึงใช้เป็นที่กำบังทางทหารแล้วก็ใช้เป็นฐานที่ตั้งของโดรนในการปฏิบัติการกับฝ่ายไทยที่ผ่านมาทหารกัมพูชาใช้โดรนในการบินปฏิบัติการสอดแนมฝ่ายไทยแล้วก็คาดว่าใช้บินโจมตีฝ่ายไทยหากมีการสู้รบซึ่งหากว่าพูดถึงตึกคาสิโนที่มีอยู่ทั่วชายแดนหลายๆคนน่าจะมุ่งเป้าไปที่บริเวณชายแดนด้านปอยเปตค่ะเพราะว่ามีตึกคาสิโนมากมายหลายหลังที่มองมาทางฝั่งไทยได้อย่างชัดเจนแล้วก็ถือว่าเป็นทำเลที่เหมาะหากจะตั้งเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารของเขมรโดยล่าสุดก็ยิ่งเหมือนจะตอกย้ำนะคะว่าที่ทางกองทัพภาคที่ 2 เปิดเผยจะเป็นเรื่องจริงนั่นก็คือได้มีการเผยแพร่ภาพแล้วก็คลิปที่ทหารเขมรแอบถ่ายฐานทหารฝั่งไทยค่ะรวมถึงความเคลื่อนไหวต่างๆโดยอ้างว่าเป็นชายแดนฝั่งปอยเปตแต่ภาพและคลิปดังกล่าวนั้นเป็นการถ่ายจากที่สูงด้วยโดรนและมุมตึกซึ่งจะเห็นได้ว่าทหารไทยมีการตั้งฐานและกระจายกำลังกันแน่นพื้นที่และอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะแค่รอคำสั่งก็พร้อมบุกทันทีและจากภาพที่เห็นชัดเจนค่ะว่าทหารไทยพร้อมบุกแน่นอนตรงฝั่งปอยเปตค่ะที่น่าสนใจนะคะอีกจุดหนึ่งก็คือในวันที่ 27 พฤศจิกายน 68 ค่ะทางด้านของเพจจับสายลับได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชาได้เตรียมจะบุกแบบกองโจรเหมือนที่พม่าทำอยู่ในขณะนี้มีรายละเอียดบอกว่าเขมรกำลังจัดหาโดรนแบบกองโจรจากจีนหลังความขัดแย้งในไทยเขมรเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 ฮุนเซนได้ข้ามหัวฮุนมาเน็ตลูกชายของตัวเองเข้ามากำกับการจัดการอาวุธด้วยตัวเองโดยพร้อมซื้อโดรนด้วยเงินของตัวเองซึ่งได้มาจากออกยาทุนเทาอีกทีหนึ่งแบบไม่ต้องรอการอนุมัติผ่านรัฐบาลของลูกชายตัวเองเพราะชักช้าแล้วก็ไม่ทันการฮุนเซนนำเรื่องนี้ไปปรึกษาสองนายพลที่ไว้วางใจที่สุดก็คือเมียโสพีอาที่ปรึกษาทางทหารและจุมโสเชียสโฆษกกระทรวงกลาโหมเดิมที่ฝ่ายเขมรก็อยากได้โดรน TB2 เบเรกตาของตุรกี แต่ท้ายที่สุดก็เปลี่ยนใจ เพราะว่าระบบโดรนระดับนี้ใช้ยาก และกองทัพเขมรก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการวางแผนการรบที่ดีนัก นับตั้งแต่การเริ่มปะทะกันที่ชายแดนกับไทย ตอนนี้เขมรก็กำลังมองหาโดรนระยะใกล้มากขึ้น ซึ่งสามารถปรับใช้เพื่อติดตามหรือโจมตีด่านชายแดนได้ โมเดลนี้ใช้ได้ผลในหลายพื้นที่ความขัดแย้ง อย่างเช่น สงครามในพม่า ที่ฝ่ายต่อต้านใช้โดรนโจมตีกองทัพพม่า โดยเฉพาะการโจมตีแบบกองโจรที่รวดเร็วและป้องกันได้ยาก เมื่อต้นปีบริษัทแคติกของจีน ได้ไปสาธิตโดรนที่เมืองกำปงชนัง แต่บรรดานายพลเขมรส่วนใหญ่มีอายุมาก ไม่เข้าใจเทคโนโลยีล้ำสมัย จึงเริ่มต้นความร่วมมือด้านโดรนกับจีนล่าช้า และที่ผ่านมาหน่วยรบพิเศษกองพล 70 ของเขมรซึ่งเคยมีหน้าที่อารักขาฮุนเซน ได้รับยุทโธปกรณ์จากจีนมากมาย แต่ไม่ได้รับการฝึกใช้งานอย่างเป็นระบบ การซื้อโดรนจากจีนย่อมพ่วงด้วยการส่งครูเข้าไปฝึก การถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคนิควิธีต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เดินหมากอย่างชาญฉลาด ความขัดแย้งในระยะต่อไปอาจจะยืดเยื้อและอันตราย ไม่ใช่แค่เอากริปเพนหรือ F-16 ไปทิ้งระเบิดแล้วจบ แต่อาจจะกลายเป็นสงครามกองโจรแบบพม่า เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มก็คือ การปราบทุนเทาในจีน ไม่ให้ออกยาต่างๆ เอาเงินไปประเคนฮุนเซน ใช้เงินที่หลอกไปจากคนไทย ซื้อโดรนจีนมาข่มขู่บ้านเราได้